ผลงานของวันที่ 19 กันยายน 2568 พี่น้อง เห็ดไข่ก็ได้พอป่นจ้า เห็ดปวกก็ได้งามอยู่ กะแกงนี่ละ แกงพออ๋อนี่ละ เห็ดไข่ก็ได้พอป่นอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามปานใดนี่ เห็ดปวกก็ได้งามอยู่ เฒ่าก็มี หลายชนิด ออกใหม่ก็มี เห็ดปวกก็ได้ ส่ำฝนนั่นล่ะ ได้ผักกะแยงพร้อม นี่เอา ได้ปลาตัวหนึ่ง ขอเพิ่นละเด้อ เจ้าของนาเด้อ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาซิว 10 ตัวนี่ละ สิเอาเมือเฮ็ดจั่งใดล่ะ แม่นต้มล่ะ คือสิหมกใส่กันบ่จั่งใด จั่งว่า ขอเพิ่นละเด้อ เจ้าของนาขอบคุณนะคะ เจ้าของลีเพิ่นน่ะล่ะ ขอเพิ่นแล้ว วินี่บ่อยากเปิดออก ใส่น้ำไว้แล้ว นี่ล่ะค่ะ ผลงานของวันที่ 19 เด้อพี่น้อง ก็งามอยู่ เห็ดก็ออกเรื่อยๆ ไผดูย่างก็ดูได้ล่ะ เอ้า เอาดอกดินแม่นำสิมาแช่ข้าว เอามาแช่ลงตอนนั้น คือจั่งสิดีๆ ข้าวก็ผุดีเด้อพี่น้อง แบบบ่บูด ลองมื้อแล้ว ข่อยบ่ค่อยบูด ข้าวใส่ข้าวหุง น้ำข้าวหุงก็ได้นี่ ข้าว มื้อนี้ก็พอได้ป่นอยู่จ้า เห็ดไข่ ไข่ก็ได้ เห็ดปวก ได้ผักกะแยงพร้อมพี่น้อง ผักกะแยงมาใส่แกงหน่อไม้ จ้ะ เห็ดปวกข้าวดอ มีหลายรุ่น เฒ่าแล้วก็มี เฒ่าแล้วเอาบ่ได้ก็มี รุ่นนี้ก็มี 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 อู้ มีหลายรุ่น พวมงามส่ำนี่ พวมแกงแซ่บ รุ่นนี้ตะมุตะมิคัก งามมาก มื้อนี้ได้งามอยู่จ้ะ ผลงานของวันนี้ ไปแย่งก็ได้